สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
Food Fit for You
วันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมค่ะมาดูวิธีการรักษาสุขภาพนะคะด้วยหลักโภชนาการง่ายๆ ช่วงนี้คิดว่าหลายๆคนนะคะคงจะได้สั่งอาหารมาทานที่บ้าน หรือว่าเรียก Food Delivery นะคะมาส่งถึงหน้าบ้านค่ะ วันนี้ก็จะมี1เมนูที่เราสั่งกันบ่อยที่สุด หรือว่าทำง่ายๆเป็นอาหารจานเดียวนะคะ ก็คือกะเพรานั่นเองค่ะ
ครับผม
งั้นเดี๋ยวเรามาดูดีไหมคะว่าวันนี้เราสั่งอะไรมาบ้าง
ได้เลยครับ
สั่งเหมือนหิวมากนะคะตอนนี้
อืมพร้อมเลยเนี่ย
เริ่มต้นนะคะจากกะเพราวากิวค่ะจานนี้ นี่เป็นกะเพราเนื้อนะคะ จานนี้เป็นกระเพราหมูสับไข่เยี่ยวม้าค่ะ จานนี้เป็นกระเพราไก่ ดูดีนะคะ
ใช่ครับ
นี่กระเพราหมูสับค่ะ ใหญ่ขึ้นค่ะ กระเพราหมูชิ้นค่ะ
อืม
อันนี้สำหรับผู้ที่ชอบอาหารทะเลนะคะ เป็นกระเพรากุ้ง
อืม
กระเพราลูกชิ้นค่ะ
ครับผม
ด้านนี้เป็นอะไรบ้างคะคุณยศ
ด้านนี้ก็จะเป็นไข่ต้มนะครับแล้วก็ไข่ดาวนะครับผมแล้วก็เป็น เส้นใหญ่ครับผัดแล้วก็วุ้นเส้นนะครับไข่ออนเซน ไข่เจียวนะครับแล้วก็ ผักสดนะครับแล้วก็ ตรงนี้จะเป็น brown rice กับข้าวราสเบอร์รี่นะครับ ครับผม
ก็จะมีข้าวกล้องใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วก็ข้าวขาวนี้ก็สามารถทานได้กับกะเพราได้เหมือนกัน
ทานได้ครับผม
เห็นคุณยศบอกว่าก่อนที่เราจะไปรู้จักกับอาหารในแต่ละมื้อ
ครับผม
เป็นผู้หญิงเนาะ
ครับ
ชอบคำนวณค่ะ
ครับ
มื้อนี้เราจะทานกันกี่แคลอรี่ดีคะสำหรับเมนูกะเพรา
ปกติแล้วเนี่ยครับถ้าจะให้อยู่ใน healthy size นะครับคือผู้หญิงต้องกินต่อมื้อนี้ประมาณ400แคลอรี่ครับผมใช่
แล้วถ้าเรานึกไม่ออกหรือว่าจำไม่ได้จะพอมีตัวช่วยไหมคะ
ที่ Stage นะครับเรามีแอปนะครับแอปของ Stage เนี่ยครับ ก็ โหลดนะครับ Stage Find The Real You นะครับแล้วก็เข้าไปนะครับผมแล้วก็ จะมีที่ที่ให้เรา ใส่ชื่ออาหารนะครับแล้วเราก็พูดเข้าไปเลยครับกะเพราไก่ แล้วก็จะเด้งขึ้นมานะครับ 440 แคลอรี่นะครับเราก็จะรู้ว่าถ้าสมมุติจานหนึ่งเนี่ย อยู่ที่ 440 แคลอรี่นะครับผู้หญิงก็น่าจะกินสักประมาณครึ่งจานพอนะครับผมใช่เสร็จแล้วเราก็จะมีการแบ่ง carb ข้าวที่สมส่วนนะครับแล้วก็ผักที่สมส่วนที่จะให้เราได้รับประทานในให้มัน healthy ครับผมใช่ครับ
แอปพลิเคชันนี้นะคะคุณผู้ชมสามารถดาวน์โหลดได้แม้ไม่เป็นสมาชิกของ Stage ด้วย นอกจากจะมีสาระความรู้แล้วก็จำนวนแคลอรี่แล้วนะคะ ยังมีวิธีการออกกำลังกายด้วยค่ะ ว่าแล้วเรามาดูกันเลยดีกว่าว่า
ใช่ครับ ครับ
440 แคลอรี่จะทำให้น้อยลงหรือมากขึ้น แล้วเหมาะสมกับผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายยังไงบ้าง
ได้เลยครับผมก็ยกตัวอย่างนะครับถ้า เป็นลักษณะที่เป็นกะเพรามาแบบนี้ใช่ไหมครับก็จะเป็นกะเพราที่ค่อนข้างมาแบบ มันเปียกอะครับก็จะมีซอสเยอะมากเลยแล้วก็จะมีน้ำมันเยอะนะครับวิธีที่ผมทำนะครับผมก็จะหาอะไรเนี่ยเอามาซ้อน ไว้ใต้ จานนะครับสักประมาณ1 นาทีนะครับเพื่อที่จะให้น้ำมันแล้วก็ให้ รสจัดๆเนี่ยมันไหลลงไปข้างล่างนะครับผมเสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะเริ่ม ตักนะครับถ้าสมมุติเป็นผู้หญิงใช่ไหมครับ ผมก็จะเริ่มตัก ให้คุณต่ายช่วยหน่อยนะครับนี่ครับมาแบบนี้เห็นไหมครับ ครับผมเนี่ยเราก็จะตัก ตักมาแบบนี้นะครับ เราก็จะสังเกตได้ว่าถ้าเราดูแล้วเนี่ยคือ content ของอาหารจานนี้นะครับก็จะมีผักเยอะหน่อยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะทานได้มากขึ้นเพราะว่า content มันจะเป็น ผักที่เยอะหน่อยนะครับ ยกตัวอย่างนะครับผม
ทีมงานเลือกมาดี
ใช่ครับผม
ในร้านที่มีส่วนผสมและส่วนประกอบของผักเยอะ
ที่ใช่ครับ ประมาณนี้นะครับ เราจะเห็นได้เลยครับผักเยอะมากนะครับผมแล้วเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะมา นี่ครับข้าวใช่ไหมครับข้าว นี่ครับประมาณครึ่งหนึ่งครับเลือกได้เลยนะครับคือจะเป็นข้าวขาวข้าวราสเบอร์รี่ข้าว brown rice เราเลือกได้หมดครับเราไม่ได้จำกัดว่า อันไหนเราทานไม่ได้หรือว่าอันไหนเราทานไม่ได้นะครับ เราทานได้หรือว่าเราทานไม่ได้เราแค่จำกัดว่าจำนวนอาหารที่เรา consume เนี่ย มันเท่าไหร่นะครับ
คุณยศคะ
ครับผม
แต่คิดว่าแต่ไม่น่าจะอิ่มแล้ว
ไม่เป็นไรครับคือเราต้องเน้นไปทางด้านให้เราทานผักเยอะๆนะครับเพราะว่าถ้าสมมุติเราจะกินแบบนี้เสร็จแล้วเราทานผักเนี่ยเราทานผักได้ทั้งจานเลยครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอิ่มแน่นอนนะครับแต่ว่าส่วนมากแล้วเนี่ยคือเราอาจจะมองว่าอาหารแบบเนี้ย ผมก็จะแบบตัดประมาณครึ่งนึงมันจะดูแปลกๆเพราะว่ามันไม่คุ้นเคยกับวิธีที่เรากินแบบนี้นะครับเพราะว่า พอเราสั่งอะไรมาแล้วเนี่ยคือ content มันไม่ค่อยสมส่วนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้เราเป็น มีปัญหาเรื่องความดัน เบาหวานหรือว่าโรคหัวใจได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องปรับ ตามวิธีที่เรารู้ว่าดีต่อสุขภาพของเราครับใช่
งั้นเราแบ่งสัดส่วนในจานนี้แบ่งสัดส่วนยังไงคะเผื่อคุณผู้ชมอยากจะจัดจานด้วยตัวเองแบบคุณยศบ้าง
โอเคครับเดี๋ยวเราเอานี่วางก่อนนะครับ ก็ <clears throat> ถ้าเราอันนี้เราจะเห็นได้ชัดเจนนะครับ เพราะว่าเราจะเห็นว่าสัดส่วนของเนื้อเนี่ย เราจะเห็นค่อนข้างชัดเจนว่ามันได้เยอะใช่ไหมครับ มาเป็นเนื้อหมดเลย ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้
ครึ่งหนึ่ง
ใช่ครับ ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ ให้ของผู้หญิงเนี่ย content ของโปรตีนต่อมื้อเนี่ยให้อยู่ที่ประมาณ20 กรัมนะครับ 20 กรัมให้เราดูมือเรานะครับ ให้เราดูมือเราอยู่ประมาณฝ่ามือครับผมใช่นะครับ แล้วก็ของผู้ชายก็มากขึ้นอีกนิดนึงนะครับ อยู่ที่ประมาณ30 กรัมครับผม แค่นี้ครับ
เราจัดถึงตรงนั้นละ ใส่ผักใส่ไข่เพิ่มด้วยได้ไหมคะ
ครับผม ใส่ไข่เพิ่มได้ครับผมก็คือถ้าเราดูที่ไข่นะครับ คือถ้าไข่นะครับถ้าสุกนะครับ nutrition ของมันก็จะเยอะที่สุดนะครับ และถ้ามันดิบเท่าไหร่ nutrition ของมันก็จะตกลงมาเท่านั้นนะครับผม ถ้ายกตัวอย่างอันนี้นะครับ ก็อันนี้จะมี nutrition ที่มากกว่าอันนี้นะครับ เพราะว่าอันเนี้ย คือ พอลงไปทอดไปแล้วเนี่ยมันก็จะอมน้ำมันทำให้แคลอรี่มันขึ้น มันก็จะเป็นแคลอรี่ที่แอบแฝงนะครับ ใช่ครับผมเนี่ย อันนี้ด้วยครับคือแบบนี้ก็เหมือนกันนะครับ แบบเนี้ย ก็คือเขาจะเอาไปผัดใช่ไหมครับ พอเขาไปผัดเนี่ยน้ำมันใช่ไหมครับ เราก็ต้องเลือกให้มันมีลักษณะที่ออกมาเป็นแบบนี้ครับ
ไปลวก
ใช่ครับเอาไปลวกแทนครับผม
แล้วอย่างไข่ออนเซ็นนะคะเมื่อเปรียบเทียบกับไข่ต้มควรทานไข่แบบไหนกว่ากันคะ
ก็คือแบบนี้นะครับ ถ้าสมมุตินี่ 100%ไข่ออนเซ็นแล้วอยู่ประมาณ 50%เพราะว่ามันหลักดิบมากกว่า
อ๋อมีหน้านักกล้ามถึงทานไข่ต้ม
ครับผม ใช่ครับ
แบบสุกเลยเพราะว่าจะได้รับโปรตีนครบถ้วนกว่าไข่ในรูปแบบอื่นๆ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ เพราะว่า
ไข่ตุ๋นล่ะคะ
ไข่ตุ๋นก็ได้ครับ ไข่ตุ๋นก็ได้ เพราะว่าไข่ตุ๋นเนี่ย ใช้วิธีการนึ่งใช่ไหมครับ ใช้วิธีการนึ่งก็จะไม่มีน้ำมันด้วยนะครับ แล้วก็อันเนี้ยคือ no no เลยนะครับ ก็ถ้าเป็นไข่เจียวนะครับ ปกติถ้าเราสั่งตามร้านเนี่ยเราเห็นได้เลยจาก texture ของมันนะครับ texture ของมันเรา ดูรายละเอียดได้เลยครับว่าเนี่ยแค่ยกตัวอย่างแบบนี้เรารู้เลยว่าอันเนี้ย คืออมน้ำมันสุดๆนะครับ คือแคลอรี่แค่ชิ้นเล็กๆเนี่ยน่าจะเยอะมากแล้วไป ทำให้เรามี ไขมันสะสมได้มากขึ้นนะครับ เราก็จะรู้ แต่ว่าถ้าสมมุติเป็นเมนูแบบไข่เจียวเนี่ยเราทำได้ง่าย ๆที่บ้านนะครับ เพราะว่าเราจะรู้ว่าเราใส่น้ำมันเท่าไหร่นะครับ แล้วเราใส่อะไรเข้าไปบ้างแบบนี้ครับ
จัดจานสำหรับผู้ชายบ้างค่ะ
ครับผม ถ้าจัดจานสำหรับผู้ชายนะครับ จัดจานสำหรับผู้ชายเนี่ยครับถ้าเราอยากจะอยู่ในลักษณะที่ลีนนะครับก็คือผู้หญิงเนี่ย ต่อวันเนี่ย1,200 แคลนะครับแต่ว่าตอนเนี้ยคือผู้หญิงกินประมาณ 1,800 นะครับทั่วไปนะครับก็ให้เราลองนึกภาพดูว่าถ้าเรากิน สะสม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 ไปเรื่อยๆจะมีลักษณะออกมาเป็นยังไงใช่ไหมครับแล้วก็ของผู้ชายนะครับคือจะอยู่ที่ 2,000 แคลนะครับแต่ว่าตอนนี้คือผู้ชายกินประมาณ 2,800 แคลนะครับทั่วไปก็ให้เรามาดูนะครับก็ถ้าสมมุติเป็นผู้ชายนะครับเราก็จะกินประมาณ
อันนี้พอไหมคะไม่พอ
ไม่พอครับเราก็จะเพิ่มเข้ามาอีก นะครับ
อันนี้คือจาน 3.0
แต่ใช่ครับแต่ละ จานที่ผม set up ให้ดูนะครับเพราะว่าเรา ดูว่า3มื้อทุกมื้อเราต้องกินลักษณะออกมาเป็นยังไงครับผมใช่ก็จะเป็นประมาณนั้นแล้วก็ถ้าเราพูดถึง เดี๋ยวเอานี่มาเติมนี้ก็ได้ โอเคถ้าเราพูดถึงว่า
ไข่เยี่ยวม้า
ครับผมผู้หญิง ผู้หญิงนะครับอยู่ฝั่งนี้ผู้ชายอยู่ฝั่งนี้นะครับ คอนเทนต์นะครับเราก็จะรู้ว่า ตอนเรากิน สามมื้อเนี่ยแคลอรี่มันก็จะประมาณพอดีครับผมใช่
นี่เป็นวิธีการจัดจานง่ายๆนะคะในแต่ละวันนะคะ
ครับผม
อาหารแต่ละอย่างก็ให้คุณค่าทางโภชนาการแตกต่างกันสุดท้ายคุณยศอยากจะฝากอะไรไว้ไหมคะก่อนที่สัปดาห์หน้าเราจะได้พาไปดูเมนูอื่นๆเพิ่มเติม
คือถ้าเรายังหิวอยู่นะครับให้เราเพิ่มเป็นผักแทนครับผมนั่นคือจุดที่สำคัญเลยเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยถ้าเราเริ่ม เปลี่ยนโภชนาการของตัวเองนี่เราจะรู้ว่าโอ้มันน้อยเรารู้สึกไม่อิ่มนะครับผักนี่เรากินเข้าไป ให้ทดแทนส่วนนั้นได้ครับมันอาจจะดูว่ามันแปลกๆแต่ว่าความจริงแล้วเนี่ยคือมันเป็นแนวที่ healthy กว่าครับผม
เอาละค่ะวันนี้แนะนำนะคะสำหรับเมนูแรกไปแล้วนะคะสัปดาห์หน้าจะเป็นเมนูไหนก็ติดตามกันได้วันนี้เราสองคนลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ